สวัสดีครับ DIGITALK podcast โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม อยู่กับผม รัฐนันท์ช่างเพชรผล ในวันนี้นะครับ ผมก็มีเรื่องความรู้และเรื่องเตือนภัยนะครับ เกี่ยวกับการแฮ็กข้อมูล ซึ่งเมื่อเราพูดถึงการแฮ็กข้อมูลเนี่ยเราก็จะเห็นอยู่ได้ทั่วไปนะครับ ตามข่าว หรือแม้กระทั่งคนใกล้ชิดของผู้ฟังนะครับ ก็อาจจะเคยประสบพบเจอกับการถูกแฮ็กพวกเราทุกคนเนี่ยมีความเสี่ยงที่จะโดนแฮ็กข้อมูลได้นั่นเองครับ ซึ่งการแฮ็กข้อมูลเนี่ย มันก็เกิดขึ้นได้หลากหลายวิธี ด้วยการพัฒนาและการเกิดขึ้นของเทคโนโลยีใหม่ๆ ที่เกิดขึ้นมาในปัจจุบัน เพราะฉะนั้นนะครับผมก็จะมีเรื่องความรู้และเรื่องการป้องกันนะครับ ที่จะมาบอกให้ผู้ฟังทุกท่านนะครับ ได้รับรู้และส่งต่อกันนะครับ ซึ่งเป็นเรื่องง่ายๆ ที่พวกเราทุกคนก็ทำได้ เพื่อความปลอดภัยของโทรศัพท์หรือคอมพิวเตอร์และอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กแล็ปท็อปหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของเรานะครับ แน่นอนครับว่ามันจะต้องมีข้อมูลที่มีความเป็นส่วนตัวไม่ว่าจะเป็นรูปถ่ายวิดีโอ เบอร์ติดต่อ หรือแม้กระทั่งแอปพลิเคชันธนาคารที่มีเงินของเราอยู่ในนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับพวกเราจึงต้องมีความรู้ความรอบคอบในการป้องกันในเบื้องต้นครับ แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยเราต้องมารู้ก่อนว่าพฤติกรรมแบบไหนเสี่ยงที่จะโดนแฮกครับ มาดูกันที่พฤติกรรมแรกเลยนะครับ กดลิงก์ในอีเมล บางทีเนี่ยเวลาเราเข้าไปเช็คในอีเมลนะครับ มันจะมีอีเมลที่จะขึ้นแจ้งเตือนมา ไม่ว่าจะเป็นในช่องของจดหมายหรือช่องอีเมลขยะนะครับ พอเรากดเข้าไปเนี่ยมันก็จะมีข้อความที่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคย หรือชื่อผู้ส่งเนี่ยไม่รู้จักเช่นกันนะครับ อาจจะมีลิงก์ที่แนบมากับข้อความ ซึ่งถ้าหากเราเข้าไปกดเปิดลิงก์ในอีเมลเนี้ยนะครับ ก็มีโอกาสนะครับที่ทำให้มิจฉาชีพเนี่ยสามารถแฮ็กข้อมูลของเราได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องอ่านเนื้อหาและผู้ส่งให้อย่างครบถ้วนและรอบคอบครับ ข้อที่ 2 ครับ กดลิงก์ใน SMS ที่น่าสงสัย อันนี้ก็จะมาคล้ายๆกันครับกับข้อแรกก็คือ มันก็จะมี SMS เข้ามาในโทรศัพท์ของเรา โดยมักจะขึ้นข้อความที่เราไม่คุ้นเคยเช่นกันนะครับ อย่างเช่น ยินดีด้วยคุณเป็นผู้โชคดี ยินดีด้วยคุณได้รับรางวัล ได้ของฟรี ได้อะไรต่างๆ นานานะครับ เราไม่เคยที่จะไปรับบริการเหล่านี้เลย และถ้าหากเราเข้าไปกดลิงก์ใน SMS เนี่ยนะครับ แทนที่เราจะกลายเป็นผู้โชคดีเนี่ย เราก็อาจจะกลายเป็นผู้โชคร้ายได้นะครับ เมื่อเรากดลิงก์เข้าไปเนี่ย มันก็มีโอกาสเหมือนกันนะครับ ที่มิจฉาชีพเนี่ยจะได้ข้อมูลจากในโทรศัพท์ หรือข้อมูลจากที่เราเข้าไปกดลิงก์แล้วกรอกข้อมูลนั่นเองครับ ข้อที่ 3 ครับ การเข้าเว็บไซต์หรือโหลดแอปพลิเคชันที่ไม่มีการรับรอง บางทีเนี่ยครับเราเข้าไปในเว็บไซต์บางอย่าง แล้วมันจะมีขึ้นแถบแจ้งเตือนในคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ว่าเว็บไซต์นี้ ไม่มีความปลอดภัยหรืออาจเสี่ยงโดนไวรัสนะครับ เมื่อเราเข้าไปในเว็บไซต์นี้เนี่ยมันก็มีโอกาสเช่นกันครับที่มิจฉาชีพเนี่ยจะสามารถเข้ามา control อุปกรณ์ของคุณได้นะครับ หรือแม้กระทั่งการที่เราเข้าไปติดตั้งแอปพลิเคชันที่ไม่มีการรับรอง หากเราเข้าไปติดตั้งแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับ อาจเปิดโอกาสให้มิจฉาชีพสามารถ เข้ามาล้วงข้อมูลหรือแฮ็กข้อมูลจากในโทรศัพท์ของเราได้เช่นกัน ข้อที่ 4 ครับ อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ของเราไม่ได้ติดตั้งโปรแกรมที่ช่วยตรวจสอบการถูกโจมตี ไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมสแกนไวรัส หรือการตั้งค่ากรองข้อมูล firewall ซึ่งถือว่ามีความเสี่ยงสูงมากนะครับที่อุปกรณ์ของเราเนี่ยโดนมิจฉาชีพเข้าโจมตีได้ง่าย และมาที่ข้อ 5 ครับผม การตั้ง password แบบคาดเดาได้ง่าย ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าหลายๆท่านและแม้กระทั่งตัวผมเองนะครับ ก็มักจะตั้งรหัสผ่านจากความคุ้นชิน หรือมาจากข้อมูลที่เราเนี่ยจดจำได้ง่าย ไม่ว่าจะเป็นวันเกิด เลขท้ายของบัตร เลขท้ายของเบอร์โทร หรือไม่ว่าจะเป็นเลขท้ายของข้อมูลที่เป็นพื้นฐานของเรา และมิจฉาชีพเนี่ยก็มักจะใช้พฤติกรรมความคุ้นชินในการใส่เป็น password และจาก 5 ข้อในพฤติกรรมเหล่านี้นะครับ เราก็จะเห็นได้ว่าพฤติกรรมเหล่านี้เนี่ยมันก็อยู่ในชีวิตประจำวันของเราแทบทั้งนั้นเลย เพราะกิจกรรมหรือกิจวัตรหรือการทำธุระของเรา มันก็จะเกี่ยวข้องกับระบบดิจิทัลแทบจะทั้งนั้นเลยครับ นี่เป็นช่องทางการหลอกลวงของมิจฉาชีพ ที่จะใช้พฤติกรรมเหล่านี้มาหลอกลวงหรือแฮ็กข้อมูลเราได้นั่นเองครับ ดังนั้นวิธีที่เราจะป้องกันการโดนแฮ็กได้ เราก็จะต้องมาแก้ที่พฤติกรรมของเรานั่นเองครับ ดังนั้นนะครับ การที่เราจะมาแก้พฤติกรรมการโดนแฮ็กได้ เราก็จะต้องมาอิงจาก 5 ข้อแรกที่ผมพูดไปข้างต้นนะครับ มากันที่ข้อแรกครับ ก่อนที่เราจะคลิกลิงก์หรือเข้าไปกดลิงก์อะไรก็ตามนะครับ ที่ขึ้นในเว็บไซต์ ขึ้นในอีเมล หรือขึ้นใน SMS ตามที่ผมเคยกล่าวไป เมื่อเราเห็นลิงก์และข้อความที่น่าสงสัยที่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคยนะครับ แล้วถ้ามันดูไม่น่าเชื่อถือดูไม่ปลอดภัยนะครับ ให้เราอ่านชื่อผู้ส่งหรืออ่านข้อความก่อนที่เราจะกดลิงก์เข้าไป และถ้ามันน่าสงสัยนะครับ ให้เรากดลบหรือไม่ต้องไปทำอะไรกับลิงก์นี้เลยเด็ดขาดครับผม มากันที่ข้อที่ 2 ครับ ติดตั้งโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันที่ได้รับการรับรองนะครับ เมื่อเราต้องการเข้าเว็บไซต์อะไรนะครับ เราก็ควรที่จะเปิดโหมดสแกนไวรัสในคอมพิวเตอร์ของเราก่อน ตรงนี้เนี่ยก็จะช่วยในการแจ้งเตือนเราได้ว่าเว็บนี้มีความปลอดภัยหรือไม่นะครับ และในการติดตั้งโปรแกรมหรือแอปพลิเคชันเนี่ยเราก็ควรที่จะติดตั้งผ่าน Google Play หรือ App Store นะครับผม และมีการรับรองแล้วนั่นเองครับ ข้อที่ 3 อัปเดตซอฟต์แวร์เสมอครับ การอัปเดตซอฟต์แวร์อุปกรณ์ของเราเนี่ยคืออีกหนึ่งตัวช่วยในการอัปเดตระบบรักษาความปลอดภัยของอุปกรณ์เรา ซึ่งจะช่วยแก้ปัญหาช่องโหว่ต่างๆ ที่อาจมีช่องทางให้มิจฉาชีพเข้ามาแฮ็กข้อมูลเราได้นั่นเองครับ ข้อที่ 4 ครับ ตั้งรหัส password เสมอ ในอุปกรณ์ของเราทุกคนนะครับ แน่นอนว่ามันจะมีข้อมูลส่วนตัวข้อมูลการเงินหรือแม้กระทั่ง ข้อมูลรหัสผ่านและรหัสในการเข้าระบบต่างๆนะครับ ดังนั้นเนี่ยเราจึงควรตั้งรหัสผ่านอุปกรณ์ของเราไม่ว่าจะเป็น รหัสผ่านแบบตัวเลข รหัสผ่านแบบวาด รหัสแบบสแกนนะครับ ก็คือจะเป็นสแกนแบบสแกนลายนิ้วมือ สแกนใบหน้าเป็นต้นนะครับ เพื่อป้องกันการเข้าถึงข้อมูลเหล่านี้ได้โดยง่าย และมาที่ข้อสุดท้ายนะครับ ข้อที่ 5 ใช้ระบบยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น จะช่วยเพิ่มความปลอดภัยไม่ให้มิจฉาชีพเข้าถึงข้อมูลได้โดยง่าย เนื่องจากว่าบางบริการหรือการเข้าระบบถึงข้อมูลของเราเนี่ยมันต้องการความปลอดภัยเป็นอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะต้องทำการเปิดระบบยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น การเปิดระบบยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น ถ้าท่านนึกไม่ออก เราลองนึกถึงข้อที่ 4 ที่ผมเคยพูดไปนะครับ เมื่อเราตั้ง password เข้าสู่อุปกรณ์ของเราไปนะครับ ตัวนี้เนี่ยมันก็จะเหมือนเป็นประตูชั้นแรก ซึ่งเราก็มักจะตั้งรหัสผ่านจากที่เราคุ้นเคยหรือจำได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่มิจฉาชีพนะครับ จะสามารถผ่านประตูชั้นแรกมาได้อย่างง่ายดาย เมื่อเราเปิดระบบยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นเข้าไป มันก็คือจะเป็นประตูที่ 2 พอมาเจอประตูที่2เนี่ยระบบยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้นนะครับ มันจะเป็นระบบที่มีความซับซ้อนมากขึ้น มีการเจาะจงข้อมูลของคุณมากขึ้น ก็มักจะถามคำถามที่มีความเฉพาะ และมีแค่คุณเท่านั้นนะครับที่รู้ ไม่ว่าจะเป็นการถามถึงเรื่องอาหารที่คุณชอบทาน หรือสีโปรดของคุณ ซึ่ง มิจฉาชีพเนี่ยไม่มีทางที่จะรู้ได้อย่างแน่นอนนะครับ ว่าคุณจะชอบอะไร หรือมีข้อมูลเหล่านี้ได้หรือเปล่านะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเปิดระบบยืนยันตัวตนแบบ 2 ชั้น มันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้ระบบและข้อมูลของคุณนะครับ ปลอดภัยจากมิจฉาชีพได้มากขึ้นนั่นเองครับ และสิ่งที่สำคัญที่สุดและเป็นพื้นฐานความปลอดภัยของทุกคนเลยนะครับ ที่ขาดไปไม่ได้เลยเนี่ยคือการเก็บรักษาอุปกรณ์ของคุณนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโทรศัพท์ คอมพิวเตอร์ โน้ตบุ๊ก แล็ปท็อป iPad หรือเป็นอุปกรณ์ต่างๆของคุณนะครับ ที่มีข้อมูลอยู่ในนั้นเนี่ยให้อยู่กับตัวเราเสมอ หรือเก็บในที่ปลอดภัยมิดชิดนั่นเองนะครับ และอีกหนึ่งสิ่งนะครับที่จะขาดไม่ได้เลย และผมอยากจะให้ท่านนะครับจำไว้นั่นก็คือยึดหลักสี่ไม่ของกระทรวงดิจิทัลนะครับ คือไม่กดลิงก์ไม่เชื่อ ไม่รีบ ไม่โอนครับ และนี่ก็เป็นเรื่องน่ารู้และการป้องกันการโดนแฮ็กข้อมูลสำหรับวันนี้ DIGITALK Podcast ก็ได้จบลงแล้ว หวังว่าจะเป็นข้อมูลที่เป็นประโยชน์และอยากฝากทุกท่านนะครับ รวมด้วยช่วยกันส่งต่อความรู้เพื่อไม่ให้คนรอบตัว และคนที่คุณรักนะครับ ตกเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพได้สำหรับเรื่องหน้านะครับ จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องอะไร ทุกท่านสามารถติดตามรับฟังได้ที่ DIGITALK Podcast โดยกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ